พ่อใหญ่อู๊ดได้อีหยังเนาะ ได้ปลา ได้ปลาไปฝากพี่น้อง
เอาไปฝากพี่น้อง
เอาปลาไปฝากพี่น้องค่ะ มื้อนี้เพิ่นไปหว่านแห ก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ พอได้ต้มหนึ่งนี่นะ อย่าขบกันเด้อทางพุ่น ตีกันซะล่ะ ยามมื้อแลงพี่น้อง ตะเว็นสิตกดินแล้ว อาบน้ำแล้วพาย่างจักหน่อย ออกกำลังกาย คุณนายบ่ได้มาดอกค่ะมื้อนี้ คุณนายอยู่บ้าน ได้ปลา ปลาขาว
หายากอ่ะ ปลา ปลานี่หายาก
ปลาหายาก
โอ้ย ปลาหายากนี่
มื้อนี้หายากแฮง มื้อนั้นหาง่ายติ
หาง่ายคือบ้านนี้ก็ถืก มื้อหมาน
มื้อหมานหว่านจะได้ก็ถืก มื้อบ่หมานหว่านลงไปก็บ่ถืก
โอ้ย
แต่ปลาจะเอาไปฝากพ่อรุ่นนะคะ
ไปฝากพ่อรุ่น
ฮะ ทางคุณนี่หยังนอกคือหมาหอนเฮา
ผีหลอก ผีหลอก
ผีหลอกติ ผีหลอกคือมาแต่เว็นแท้
ไฟยังขึ้น ดำปื้อๆ มันไฟไหม้ยังไงติ
เขาสุมขยะบ่
บ่นะ โอ้ย
ไฟสุมขยะเหรอวะ
เป็นดำๆ คันดำๆ นะมันเป็นเปียกๆ เปียกๆ โอ้ ตรงบรรยากาศวันที่
โอ้ เป็นหยังนอเสียงบ้านพี่ปี ดังก้องเลย
เฮ้ย เอาควายไปจูงนำเลย ท่าน เอาตัวหน่อย เอาตัวหน่อยๆ ไหม อยากได้ตัวหน่อยๆ มาดูไปอุ่น
โอ้ ตัวหน่อยแล้วมันก็ใหญ่เนาะ
เออ
อันเดนั่น ควายน้อยขาวๆ ก็มี
เอาตัวน้อยๆ ซ้ำนี่ไหม เอาตัวน้อยๆ
โอ้ ควายคู่สู้สีขาวก็มี เออ หากินหญ้าอยู่นั่น เด็กน้อยเลี้ยงควายตัวนั่น วันเกิดผู้ใด
วันเกิดกลับมาจากโรงเรียนถึงบ้านประมาณ 3 ทุ่มอ่ะ เลยไม่ได้จัดอะไรเลย เดี๋ยวย้อนหลัง ย้อนหลัง
วันเกิดครูโซ่บ่ วันนี้บ่
วันนี้วันที่ 5 มีนา
อ๋อ 5 มีนา
ไปทำกับข้าวให้ทานที่บ้าน
มาเด้อ
คนเลี้ยงควาย
เฮ้ย
อุ้มจะไปไหนคะ
อุ้มจะเดินเล่น
เอาปลาไปฝากพ่อลุง
โอ้ คนเลี้ยงควายแหม <laughs> เตอร์เลี้ยงควายนะคะ
เฮ้ย
กินอาหารเม็ดบ่ อู้ ตัวนั้นตัวผู้อ้วน <laughs> เออ นี่ เอาไหมนี่ เอาไหมนี่ ตัวขาวๆ นี่ ควายดอน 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 ยังละลักหญ้าเขาอีก หาลักหญ้าเขา ลักหญ้าบ้านพี่บัวแล้ว เฮ้ย ช้างหลุด ช้างหลุด ช้างแล่น ช้างแล่น โอ้ ช้างแล่น โอ้ ช้างแล่น ช้างแล่น คนกับนักขี้โพ อ้วนแฮงขนาดเลยพี่ชื่น ช้างแล่นพี่น้อง อันนี้ช้างย่าง นั่น เติมมาตะเลี้ยงช้างบ่นั่น เออ มาตะสุ่ม มาตะร้านค้า เติมมาตะร้านค้า หาแล้วพุ่น <laughs> มาพอหมู่เขาเลิกงานติเนาะพุ่น <laughs> เตอ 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 โอ้ย ไว้หลายพันหลงเนาะ พัดว่าเตอ <laughs> ไว้หลาย <laughs> ไว้หลายมาแต่เลิกงาน มาแต่เฮ็ดงาน อย่าตีเขาเด้อ อย่าตีเขาเด้อ
แม่ต้อย มาทุกพี่เด้อแม่ต้อย
แม่ต้อยจะไปซื้อกับ
บ้านเด้อ แม่ต้อย ต้อย แม่ต้อย เอ้ย แม่ยิน
เด้นี่ คนอยู่ทางหน้าก็มี เออ ไป
มา มา
ไป ไป
มา เออ มันยังรุ่นเลยละ มา เดี๋ยวเอฟซีทางไหนมากวาดขยะให้นะ ฮะ
ลูกสาวเราเด้อล่ะ
ลูกสาวติ เฮ้ย เอฟซีเด้อ
เรามีลูกสาวสองคน
เอฟซีมากวาดขยะให้นะ
ลักหญ้าบ้านพี่บัวมาพร้อม
มา มา มา
ปาดรถเขายังได้ล้างรถพ่อใหญ่อูดบ่ได้ล้างจักเทีย
รถมา รถเอาไปก็เราออกไปก่อน
รถใหม่
รถเอาไปแต่งใหม่ โอ้ย
ป้าขาย
ว่าผมนี่ล่ะ
<laughs> ป๋าพ่อใหญ่อูดเราไปวานเมิดมือกับวานได้ซ้ำนี่ล่ะ
นึกว่า FC ซื้อมาทีเดียว
<laughs> ป๋าพ่อใหญ่อูดป๋าพ่อใหญ่อูด
ขอบคุณนะอูดเอาปลามาให้กิน
เออแล้วหาเมิดมือได้ซ้ำนี่ล่ะพ่อจะได้ต้ม
เราไปวานยามคืนหรือยามเว็นนี่
ไปวานยามเว็นนี่ล่ะไปวานมาบางหนึ่งนี่
ไปเล่นแล้วก็บ่ยังดอก
เอาไหนเอาสิมีคะแนนเหมารถไปวางทะลุอีกวะ
<laughs> ไปหาปลาเตะ
ไปกินข้าวอยู่พุ่นมาเนาะ
มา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 อย่าไปเล่นน้ำเพิ่น
ไปกินข้าวอยู่วังทะลุอีกวะ ตั้มสมอีกวะ
ว่าได้กินปลา ปลาขาวน้อยก็ยินเพิ่นว่าผู้ใดว่า
<laughs>
หยัง
เจ้า น้ำเพิ่นเอาไว้แต่ใส่ลงไปแล้วนั่น
ไปว่าเอาแล้วงานนี่ละ เดี๋ยวแม่ๆเพิ่นจัดให้เนาะ เดี๋ยวแม่เพิ่น
แล้วงานใดบ่ทันได้หาค่าน้ำมัน
โอ้ย หาบ่ได้ดอก ต้องไปหาข้างหน้า
เอาไปข้างหน้า บ่ได้ค่าน้ำมันบ่ได้จะได้
หาข้างหน้า ไปหาข้างหน้าเลย ขายอ้อยเอา ขายกล้วยเอา
เดี๋ยวหาปลาบ่ได้ ได้มาซื้อปลานิลไปกิน
บ่ผู้ใดได้ว่าได้กินปลาขาวตัวเดียวก็ยังมีแฮงกันนะ
ปลารุ่น ปลารุ่น ปลารุ่น
เออ บ่ยังดอก
นี่มี
อันนี้กูอยู่อยากเล่นคือปล่อย
<laughs> บ่ให้ว่าซื้อติ
บ่เอาไปใส่แหมากเลยเนาะเนาะ ไปเอากล้วยไปขายพุ่นเลย โอ้ย หาค่ารถมาซั่น ไป เออ ไปเลย สามสี่ตัว
เอามา
จ้า ขอบคุณค่ะแล้ว
กล้วยงอม
แล้วแล้วเสียง
กล้วยงอมหวาน
โอ้ย คือบ่มี
มื้ออื่นเขานัดเวลาใด
8 โมง 8 โมงมื้ออื่น
ให้น้องกินน้ำแหน่
8 โมงสิแยกร่างตั้งไหน อบจ. ก็ อบจ.
อบจ. ก็ 8 โมงติ
แม่น สวนสัตว์ก็สวนสัตว์ ลุงรุ่นไปทางไหนวะ เจ้า
โอ้ย กะไอ้นั่นดิ ที่แม็กที่หยัง โอ้ย โอ้ย โอ้ย
แบ่งให้ลงโตเด้อ
แบ่งลงโตอยู่
อันนี้พ่ออู๊ดก็ได้ปลามาฝากพ่อรุ่น กินดุเพิ่นว่ามื้อนั้นไปหาเนาะ ไปหว่านว่าจะเอาไปให้แม่สมพิษ หว่านหมานหมานได้แต่ปลานางปลานี่งามๆ บัดนี้มื้อหลังไปบ่ได้ ได้บักอย่างหลายเลยแม่ ได้หลายเติบ ปลานางปลาอันนี้มีแต่งามๆ ไปใส่เอก
มันบ่มีก้างนำเนาะ
แม่นมันบ่มีก้าง
ยังสิบ่มีก้างอะไร บ่มีก้าง
จ้า จ้า ไปหาพี่นพแล้วพุ่น บ่ฮู้อยู่อีหลี
บ่ได้จับมันหรอก
จับเบิ่ง จับสาวแก้วเบิ่ง
นี่แหละ กินแล้วก็ย่างคือเก่านี่
มันกระเด้งกระด้างเนี่ย ประหยัดกับข้าวไปครับ
ประหยัดกับข้าว
เอา
บ่ฮู้อยู่
จังซี่ปานผู้สาวเอาเลยวะ เนาะ น้องอู๊ด
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ